ทองหนักสองกิโลทองหนักสองกิโล
โอ้โห ครับท่านผู้ชมครับดูดูกล่องนี้หน่อย ผมอยากให้ดูทองทองคำหนักสองกิโล มามามาเจ้ามาเอ้า
ความประทับใจวันนี้นะคะ คือทุกอย่างโอเคหมดเลย เต้นรำก็สวย คนมาก็เยอะ แจ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว
ครับท่านผู้ชมก็ไม่น่าเชื่อนะครับที่คุณมณีแบกอยู่นั้นคือกล่องทองคำครับข่าวเขาว่าหนักหลายกิโล ลูกหลานผลผลิตใครกันไหมลูก อ่า ปี โอ้ยใครเอ่ยชื่ออะไรครับ อ๋อนี่เจ้าสัวคนต่อไป มาแล้วครับสาวสวยของเราครับเพิ่งแต่งตัวเสร็จ มาแล้วครับเจ้าบ่าวของเราตื่นแต่เช้าในวันนี้ครับน้องเอกลักษณ์น้องบอยนะครับ วันนี้สดชื่นเป็นพิเศษแล้วนะครับรอยังกระดาราเดี๋ยวไปถามความรู้สึกกันหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเอกลักษณ์เจริญมิตรครับ วันนี้ดีใจมากเลย เห็นเพื่อนคุณพ่อคุณแม่มากันเยอะญาติๆเยอะต้องขอบคุณมากครับ ดีใจมาก ขอบคุณที่เดินทางมากันไกลวันนี้ ที่ให้เกียรติในงาน ในงานมั่นของผมวันนี้ขอบคุณครับ
อ้าวพวกเราขอเสียงให้เจ้าบ่าวหน่อย ขบวนของเราจะเริ่มแล้วนะครับซึ่งมีทางท่านพรชัย กุลตังวัฒนาและก็คุณนิตยากุลตั้งวัฒนานะฮะจากบริษัทอิซูซุครับจะเป็นพ่อล่ามของเรานะครับนำขบวนขันหมากเข้าตอกดอกไม้นะฮะที่เราเตรียมมาไว้นะฮะสวยงามและก็ยิ่งใหญ่มากสำหรับในวันนี้ครับ ก็คงอยากรู้ว่าเป็นใครครับหนุ่มสาวหล่อคู่นี้ก็คืออ่าทางด้านดองของทางท่านสวยสมจิตนะอยู่ลาวันกาเมนนะฮะนี่เป็นลูกชายของลาวันกาเมนแล้วก็เป็นลูกสะใภ้ครับที่สวยๆนะฮะระดับดาราประเทศประเทศไทยเลยนะครับ
ครับผม นายพรชัยกุลตั้งวัฒนานะครับได้รับมอบหมายจากคุณณัฐวุฒิและคุณสวยสมจิตแห่งแสงดาวจากเฟอร์นิเจอร์ให้มาสู่ขอ หลานสาว ลูกสะใภ้ให้กับ คุณเอกลักษณ์นะครับก็คิดว่าบรรยากาศวันนี้ค่อนข้างอบอุ่นครอบครัว หลายๆครอบครัวก็มาช่วยกัน แล้วก็บรรยากาศทั้งสองฝ่ายก็เห็นว่า มีความปองดองกันค่อนข้างทำให้ มิตรภาพระหว่างสองฝั่งโขงก็ยิ่ง เชื่อมไมตรียิ่งยิ่งขึ้นก็คิดว่าเป็นความโชคดีของคนนครพนมที่ได้ลูกสะใภ้ที่สวยแล้วก็เป็นคนฝั่งฝั่งฝั่งลาวแล้วก็ทำให้ ลาวกับไทยนี่ยิ่ง สร้างมิตรมิตรภาพสะพานเป็นตัวเชื่อมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ ดีในบรรยากาศแบบนี้ก็ค่อนข้างไม่ค่อยได้เจอบรรยากาศดีๆแบบนี้ครับ
งานวันนี้นี่เปรียบเสมือน งานวันนี้นี่เปรียบเสมือน การเชื่อมสัมพันธ์ต่างประเทศ อีกทางหนึ่งครับหลังจากที่ ในโบราณกาลเรานะฮะคนนครพนมกับคนท่าแขกก็แต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรีกันแล้วงวดนี้ก็มาแต่งงานกันอีก ก็ถือว่าเป็นงานระดับ ขนาดใหญ่ก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้ด้วยครับก็หวังว่าจะเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ที่ทำให้มีความแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้นนะฮะสองภาคยินดีด้วยครับ
ได้เวลาออกแล้วนะขอขอเสียงโห่สามลาด้วย โอ้ ครับเป็นขบวนแห่ขันหมากที่ยิ่งใหญ่มากครับเรียกว่าพ่อค้าพ่อค้าขาบดีจากนครพนมได้มารวมกันตรงนี้ฮะที่เห็นในวันนี้ก็คุณชาญยุทธอุปพงศ์นะครับท่านประธานหอการค้าครับคุณมงคลตะวันและก็น้องป่วยของเรานะครับท่านสมพงษ์ใจยิ้มนะครับ แล้วภรรยาหายไปไหนก็ไม่รู้นะโอ้อยู่ตรงนั้นเลยฮะโอ้กำลังเตรียมครับเอาขันหมากยังไม่หมดนะฮะ ในขณะเดียวกันครับน้องน้องบอยนะครับเอกลักษณ์ เจริญมิตรครับก็กำลังเตรียมตัวที่จะออกไป สู่ขอแล้วครับตอนนี้ก็ขบวนนำหน้าของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็นำหน้าไปแล้วนะฮะ เรียกว่าสินสอดนี่ยังไม่หมดครับท่านผู้ชมครับต้องแบกกันไปเป็นกระสอบกระสอบอย่างที่เห็นนะ
เจ้าอันนี้ก็แม่เจ้าภาพไพ่ ยิงเนาะชื่อจิตรกรบุ้งเมื่อนี้ได้เป็นเกียรติเนาะท่านรองอธิบดีกรมขนส่งท่านบริษปทุมทองเนาะ อ่ากับคณะหมู่เพื่อนมาจากจีนเนาะกวางซี กวางตุ้งเนาะ พร้อมนี้ก็ยังมีพี่น้องมาจากต่างประเทศอเมริกาเนาะ
อ่า
อ่าท่านบัวฤทธิ์ปทุมทองผู้ใส่แว่นตาฮั่นเนาะ
เจ้า
อันนี้ท่านเซินกุ้ยเนาะผู้กำลังหันหลังนี่ใส่ถ่ายรูปนี่เนาะบรรณาการหนังสือพิมพ์
อาจารย์
ปักกิ่ง
อ๋อ
เจ้า นี่
อ่าแล้วแล้วไอ้ทางคุณพ่อวันชัยเนี่ยเพื่อนมีความเกี่ยวดองกับแขกผู้มีเกียรติที่มาจากต่างประเทศในจังไรเนาะ
อ่าอันนั้นก็แม่นซักเป็นน้าเบ้า คนอยู่ใต้น้ำกันเนาะทางแม่
อ๋อ อ๋อ
อ่าอันนี้แม่นคู่ดองพัน
เจ้า
อ่าดองทางเขยมาแต่ฝรั่ง
อ่า
อันนี้ก็ญาติพี่น้องทางภายยิ่งอยู่เขตสวรรค์เขตขมวล
เจ้า
อ่ายังมี
อยู่นี่ค่ะเถ้าแก่ใหญ่อยู่นี่
<laughs> เอ่อ อยากได้เสื้อผ้าอะไรงามๆแล้วให้เพิ่นเย็บให้นะ
ลาวันกันไหมเนาะ
ลาวันกระเบน <laughs> เอ่อยังมีปลาใหญ่ได้นี่เอ่อปลาใหญ่นี่มาแต่นครหลวงเวียงจันทร์
ประตูแรกนะคะ
ประตูแรกประตูแรกทีมงานเออ
ประตูแรกประตูเงิน
ทางเจ้าบ่าวฝากมาบอกว่าให้เตรียมไว้สักห้าร้อยประตูค่ะ
เอ
จะได้เข้าทุกประตูค่ะ
ไม่มี
กกำลังอยู่นี่ก็บ่หลายเนาะประมาณกับเจ็ดร้อยนี่แหละเกินไปสองร้อย
มาแล้วครับขบวนเจ้าบ่าวนะฮะซึ่งนำโดยทางท่านพรชัยกุลตั้งวัฒนาและทางท่านอนิตยากุลตั้งวัฒนาครับสองสามีภรรยาคู่ขวัญเจ้าของบริษัทอีซูซุครับเป็นเรียกว่าเป็นผู้ทาบทามนะครับเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวน้องบอยครับตามมาโดยทางท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมท่านนิวัฒน์เจียวรุ่นยาและภรรยานะครับและคณะผู้บริหารเทศบาลนะครับ มาแล้วครับ โอ้โห นี่ครับเรียกว่า เมื่อกี้ขึ้นเคงกันแล้วนะครับ เอาคึกคักหน่อยสาวๆคึกคักหน่อย แล้วก็มาแล้วครับเจ้าบ่าวของเราครับที่เห็นในเวลานี้ก็คืออ่าทางด้านซ้ายมือนะครับหล่อๆนี่คือคือเสียณัฐวุฒิเจริญมิตรครับตรงกลางคือน้องเอกลักษณ์น้องบอยนะครับเจ้าบ่าวที่สวยอย่างกระดารา แล้วก็เจ๊สวยสมจิตวันนี้สวยมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้มีความภาคภูมิใจกับบรรดาท่านที่มาร่วมงานมากๆเลยนะอย่างที่เห็นอยู่ณเวลานี้ครับ โอ้ ทางฝ่ายเจ้าบ่าวเขาก็เตรียมตัวเต็มที่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> มีมีมีเหล้ามีเหล้าคอยต้อนรับนะครับ แล้วประตูอย่างที่ว่านะครับ ประตูเยอะครับ เห็นไหมล่ะครับ โอ้โห นี่เป็นประตูเงินประตูทองครับ เบิ้งกล้อง เอาเบิ้งกล้องเบิ้ง อ้าวเริ่มเปิดบ้านแล้วครับ <laughs> เริ่มเปิดบ้านแล้ว เรียกว่ามาเรียงกันเป็นตับ